สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมอยู่ที่แยกไฟแดงบ้านยาง อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ ผมได้รับภารกิจจากแม่บ้านให้ไปซื้อกับข้าว น้ำพริก ผักอยู่ที่ตลาดบ้านยาง ตอนนี้กำลังพาเด็กๆขับรถไปครับ หลังจากเลิกเรียน ตอนนี้ผมอยู่ที่องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านยางกำลังขับรถไปมุ่งหน้าไปที่วัดโพธิ์ทองบ้านยาง ข้างหน้าวัดจะมีตลาดนัดและร้านอาหาร ร้านขายกับข้าว เยอะแยะไปหมดเลยครับ ไปกันเลย ถึงแล้วครับร้านกับข้าว ที่ผมจะมาซื้อวันนี้ โอ้โห เลือกไม่ถูกเลยครับ ท่านผู้ชมดูสิครับ
Wow.
ไม่ว่าจะเป็นต้ม ไม่ว่าจะเป็นผัดกับข้าวมีให้เลือกมากมายน้ำพริก วันนี้ผมจัดน้ำพริกไปเลยสองถุงครับ โอ้โห กับข้าวเยอะจริงๆ ใครที่ผ่านไปผ่านมาหน้าวัดโพธิ์ทองบ้านยาง มาอุดหนุนร้านพี่แกได้นะครับ วันนี้ผมมารีวิวให้แล้ว
Wow.
กับข้าวมีหลายอย่างมากเลยครับ สังเกตดูที่หม้อที่ผมนับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบหม้อนะครับ วันนี้โอ้โห ของหวานก็มีนะครับ ลูกชิ้นย่างก็มีนะครับ พี่ผู้ชายคนนั้นกำลังย่างลูกชิ้นอยู่นะครับ อื้อหือ น่ากินมากเลยครับ วันนี้ผมจัดลาบหมูด้วยนะครับ ผัดวุ้นเส้น น้ำพริก มีแต่ของน่ากินมากๆเลยครับ
Wow!
หน้าวัดโพธิ์ทองบ้านยางครับผม ของกินเยอะจริงๆ วันนี้วันศุกร์ โอ้โห มีตลาดนัดด้วยแน่ โอ้ ตอนนี้ผมกำลังเดินมาซื้อผักครับ ผักของชาวบ้านที่ขายอยู่หน้าวัด จัดมาเลยครับผม เอาไปต้มจิ้มกับน้ำพริก อื้อหือ อร่อยน่าดู
Wow!
การสัญจรของรถก็ตอนนี้ก็เยอะอยู่นะครับ เพราะว่าเป็นช่วงเย็นคึกคักอยู่ โอ้โห เดินมาอีกทีครับ เจอไก่ย่าง อื้อหือ น่ากินมากๆเลยครับ สีสัน
Wow!
เป็นไก่อบโอ่งนะครับ วันนี้ผมจัดไปเลย จัดไปไม่รู้กี่ไม้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าไม้ไปเลยครับ อื้อหือ หน้าตาน่ากินมาก ผ่านไปผ่านมาทางนี้นะครับ บริเวณหน้าวัดโพธิ์ทองบ้านยาง ก็มีของทานอาหารให้กินเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ